ดเคสได้และจบเคสสวยครับ ไม่มีที่ไหนสอนได้ละเอียดแบบนี้ละ เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่เข้มข้นจริงๆ จากประสบการณ์โดยตรงมากกว่า 20 ปี มันคุ้มค่าจริงๆ เลือกเราเหอะ มันดีจริงๆ ผมชื่อทันตแพทย์ visit chaijindaratana เป็นผู้ก่อตั้งสถาบัน MSI ที่สอนเกี่ยวข้องกับทันตกรรมจัดฟันในระบบ AVS Ortho Aesthetic
ระบบ AVS คืออะไรครับ
ระบบ AVS คือระบบที่ผมได้พัฒนาขึ้นมาจากประสบการณ์โดยตรงมากกว่า 20 ปี เพื่อที่จะทำให้สามารถที่จะรักษาคนไข้ได้อย่างเร็วสวยคนไข้ชอบ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือ AVS ทำมาให้เปิดเคสได้และจบเคสสวยครับ
ใครที่จะเหมาะมาเรียนในคอร์สนี้ครับ
คนที่เหมาะจะเรียนคอร์สนี้เนี่ยถ้าเป็นออฟไลน์เนี่ยจะต้องมีเวลาพอสมควร เพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่เข้มข้นจริงๆ ถ้าใครไม่มีเวลาก็อาจจะเราอาจจะต้องเลือกเรียนเป็นแบบอื่นไป เช่นระบบออนไลน์ใน Teachable ซึ่งคุณหมอก็จะได้เรียนค่อนข้างที่จะอัปเดตไปกับล้อไปกับรุ่นนั้น ทุกคนเรียนได้แต่ว่าต้องมีเวลาแล้วก็ตั้งใจจริงครับ
เวลาเรียนนานเท่าไหร่ครับ
โดยหลักสูตรแล้วเนี่ยมันจะเรียนใช้เวลาประมาณ2ปีครึ่งถึง3ปี ผมอาจจะมีระยะเวลาให้ประมาณ2ปีครึ่ง โดยเฉลี่ยจะประมาณนั้นก็คือพวกสำหรับเรียนคลินิก ส่วนที่ไม่ได้ลงคลินิก มันก็เรียนประมาณ2ปีเลคเชอร์ก็จะจบภายใน2ปีครับ รวมทั้งแลบไตโปดอนด้วย แล้วก็สอบนะครับ ก็ประมาณ2ปี ส่วนพวกเรียนคลินิก2ปีครึ่ง
ทำไมต้องเลือกเรียนที่นี่ครับ
คือจริงๆก็ไม่ได้บอกว่าต้องเลือกเรียนที่นี่ แต่ว่าอยากให้คุณหมอเนี่ยดูเปรียบเทียบทุกๆที่ก่อนที่จะมาตัดสินใจเลือกที่นี่ แล้วก็ดูจากคุณหมอที่จบไปเรียนไปแล้วก็ทำงาน ว่าคุณหมอที่จบไปเนี่ยสามารถทำงานได้จริง แล้วก็ดีจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกเลือกเราเถอะมันดีจริงๆ
มีอะไรฝาก
สิ่งที่จะฝากก็คือเราอาจจะมีเปิดสอนรุ่น7นะครับเป็นแบบระบบออฟไลน์เนี่ยประมาณเดือนพฤษภาคม ตอนนี้จริงๆมันครบแล้วแต่ว่าเราขยายออกไปอีกประมาณ4ที่นั่ง เนื่องจากว่ามีคนสนใจเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ใครที่ยังลังเลอยู่ ก็อยากจะให้รีบตัดสินใจเรียนได้เลยสมัครเลยครับ อย่าลังเล เพราะว่าตั้งแต่สอนมาเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆ มันคุ้มค่าจริงๆกับสิ่งที่คุณได้กลับไป เพราะฉะนั้นก็รีบตัดสินใจได้เลย ยกเว้นออนไลน์ คุณสามารถเลือกเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว สมัครเมื่อไหร่ก็เรียนเมื่อนั้น